สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงเช้าวันนี้นะครับ เริ่ม อาทิตย์ใหม่นะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายน วันนี้เรามาเช็คในส่วนของสภาพอากาศนะครับภาพรวมตอนบนของประเทศนะครับจะมีในส่วนของลมกระโชกแรงแล้วก็อุณหภูมิก็จะเย็นลงนะครับในขณะเดียวกันโซนทางด้านภาคใต้ ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูล สิบสอง ชั่วโมงข้างหน้า บางพื้นที่ก็เริ่มที่จะมีในส่วนของน้ำท่วมนะครับในโซนทางด้านภาคใต้ ถ้าช่วงประมาณ หกนาฬิกาวันนี้นะครับ ช่วงประมาณหกนาฬิกาวันนี้ โซนที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับยังคงเป็นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยที่มีโอกาสจะเกิดฝนต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นประจวบคีรีขันธ์ทับสแกบางสะพานนะครับ แล้วก็ท่าแซะชุมพรสวี หลังสวนท่าชนะนะครับดอนสัก สิชนท่าสาราเมืองนครศรีธรรมราชชะอวดนะครับระโนด พัทลุงบางแก้วตรัง สงขลานะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับวันนี้ ถ้าดูจากตรงนี้ลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุม อ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันยังคงมีกำลังแรงนะครับนั่นก็ส่งผลทำให้ ยังคงต้องจับตาฝนตกหนักอย่างใกล้ชิดนะครับในส่วนของภาคใต้ พอช่วงสายมานิดนึงนะครับช่วงแปดนาฬิกา ทางด้านฝั่งนี้นะครับประจวบคีรีขันธ์ ปราณบุรีนะครับหัวหินปราณบุรีกลุยบุรีเมืองประจวบคีรีขันธ์ทับสแกบางสะพานท่าแซะชุมพรสวีนะครับหลังสวนท่าชนะ ดอนสักสิชนท่าสาราฉวาง เมืองนครศรีธรรมราชทุ่งสงนะครับชะอวด พัทลุงตรังบางแก้วควนเนียงนะครับสงขลา ระโนดนะครับมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ ดูจากตรงนี้จะเห็นนะครับว่าลมที่พัดมาลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดมายังคงมีกำลังค่อนข้างแรงอยู่นะครับ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ พอช่วง สิบนาฬิกาก็ยังคง มีโอกาสที่จะตกแช่ต่อเนื่องนะครับประจวบคีรีขันธ์ทับสแก บางสะพานนะครับชุมพรหลังสวนท่าชนะ ขนอมนะครับบ้านนาสารทุ่งใหญ่เมืองนครศรีธรรมราชชะอวด ระโนดพัทลุงบางแก้วควนเนียงสงขลานะครับ ยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักถึงหนักมากต่อเนื่องในช่วงนี้นะครับ ถ้าดูในส่วนของลักษณะ กลุ่มฝนนะครับจะเห็นฝนโซนทางด้านนี้นะครับ ลมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงอยู่นะครับที่พัดปกคลุมในส่วนของ ทางด้านภาคใต้นี่นะครับ นี่คือในช่วง สิบนาฬิกา พอช่วงเที่ยงนะครับตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปฝนก็เริ่มกระจายตัวเข้ามาด้านในมากขึ้นนะครับ ก็ทางด้านหัวหินนะครับเพชรบุรีบางส่วนประจวบคีรีขันธ์ ทับสแกบางสะพานชุมพรหลังสวนนะครับ ท่าชนะ เมืองสุราษฎร์ธานีขนอมนะครับบ้านนาสารนครศรีธรรมราชทุ่งใหญ่เมืองกระบี่นะครับ ฝนเริ่มกระจายตัวเข้ามาถึงโซนกระบี่นะครับเขาพนมพังงา พระแสงนะครับทุ่งสงชะอวด ระโนดนะครับ เมืองพัทลุงตรังบางแก้ว ควนเนียงนะครับสงขลาหาดใหญ่ นาทวีนะครับปัตตานีสะบ้าย้อยปนาเระนะครับ ยะลาลือเสาะนราธิวาสสุไหงโกลกนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องและก็แช่นานนะครับ เฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ แล้วก็น้ำที่เกิดจากฝนน้ำท่วมที่เกิดจากฝนตกสะสมเป็นเวลานานนะครับ พอช่วง สิบสามนาฬิกานะครับประจวบคีรีขันธ์ทับสแก บางสะพานนะครับท่าแซะเมืองชุมพรสวี หลังสวนนะครับท่าชนะ คุระบุรีนะครับสุราษฎร์ธานี ดอนสักสิชนนะครับบ้านนาสารพนม ตะกั่วป่ากระโปงท้ายเหมืองพังงานะครับเกาะยาว กระบี่เขาพนมพระแสงฉวาง ท่าศาลานครศรีธรรมราชนะครับทุ่งสงชะอวด ระโนดนะครับพัทลุงตรังควนเนียงสงขลาหาดใหญ่นะครับควนโดนเมืองสตูล ฝั่งนี้นะครับสะเดานาทวีสะบ้าย้อย ปัตตานีนะครับปนาเระและก็ยะลาลือเสาะนราธิวาสนะครับเบตง ทานโตโซนนี้นะครับ สุไหงโกลก มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนตกหนักต่อเนื่องและแช่นานนะครับ แล้วก็ตอนบนของประเทศอาจจะมีฝนปรอยๆได้ในบางพื้นที่นะครับถ้าดูในส่วนของโมเดลฝนตรงนี้นะครับช่วงบ่าย ไปดูช่วง หัวบ่ายขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับจะเห็น ภาคใต้มีกลุ่มฝนเพิ่มขึ้นนะครับอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นชุมพรท่าแซะนะครับบางสะพานทับสแกสวีหลังสวนนะครับ แล้วก็ทางด้านท่าชนะ ตะกั่วป่ากระโปงท้ายเหมืองนะครับภูเก็ตเกาะยาวพังงา อำเภอพนมนะครับบ้านนาสารสุราษฎร์ธานีสิชนนะครับ ดอนสักท่าศาลาฉวาง นครศรีธรรมราชนะครับทุ่งสงกระบี่เขาพนมนะครับ อำเภอชะอวดอำเภอระโนดอำเภอเมืองพัทลุง อำเภอเมืองตรังสิเกานะครับย่านตาขาวบางแก้ว ควนเนียงสงขลาหาดใหญ่นะครับชนะ นาทวีสะเดาสตูลควนโดน สะบ้าย้อยนะครับสะบ้าย้อยอำเภอเมืองปัตตานีอำเภอปะนาแระ อำเภอเมืองยะลานะอำเภอลือเสาะ อำเภอเมืองนราธิวาสสุไหงโกลกนะครับ อำเภอเบตงอำเภอทานโต ก็ทางด้านโซนภาคใต้ตอนล่าง มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้ทั้งหมดนะครับ ระวังในส่วนของน้ำท่วมที่เกิดจากฝนตกสะสมเป็นเวลานานแล้วก็ ภาคตะวันออกบางพื้นที่มีโอกาสเกิดฝนนะครับชลบุรีพัทยาระยองนะครับ แล้วก็ ทางด้าน ภาคกลางบางพื้นที่นะครับฉะเชิงเทรากาญจนบุรีราชบุรีอาจจะมีฝนปรอยๆได้นะครับเป็นฝนปรอยๆไม่ได้ฝนหนักรวมทั้งอีสานนะครับถ้าดูจากตรงนี้ มีโอกาสที่จะเกิดฝนปรอยๆได้ในพรุ่งนี้นะครับ ขอนแก่นกาฬสินธุ์โซนนี้นะครับถ้าดูส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับในช่วงบ่าย มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของกลุ่มฝน ไม่ได้กลุ่มฝนหนักนะครับไม่ใช่ ไม่คงไม่ได้ทำให้เกิดความชื้นอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ก็ เป็นโซนที่อาจจะมีโอกาสที่จะ เกิดในส่วนของกลุ่มฝนได้นะครับ แล้วก็ พอช่วงสิบเจ็ดนาฬิกานะครับพอช่วงหัวค่ำ สิบเจ็ดนาฬิกา ภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ ทางด้านโซนภาคใต้ ชุมพรครับนครศรีธรรมราช ชุมพรนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็ ฝั่งนี้นะครับกรุงเทพนครราชสีมานะครับ แล้วก็ทางด้านอุบลราชธานีนะครับขอนแก่น มีโอกาสที่จะเกิดฝนบางพื้นที่ได้นะครับแล้วก็ โซนนี้ทางด้านภาคใต้ตอนล่างครับจังหวัดตรัง จังหวัดตรังนะครับจังหวัดหาดใหญ่ยะลานราธิวาส หาดใหญ่ยะลาตรังพัทลุงชะอวดทุ่งใหญ่กระบี่พังงาภูเก็ตนะครับคุระบุรีหลังสวนนะครับบางสะพานทับสแก มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้นะครับถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับ ก็ เฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากครับในส่วนของโซนทางด้านภาคใต้นะครับ ส่วนโซนอื่นมีโอกาสเกิดฝนนะครับทางด้านตะวันออกระยองจันทบุรีพัทยาชลบุรีฉะเชิงเทรานะครับกรุงเทพบางส่วนแล้วก็ราชบุรีนะครับ ก็มีในส่วนของ โมเดลฝนนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับ แล้วก็พอช่วง สิบแปดนาฬิกานะครับช่วงหัวค่ำก็ยังคงเป็นโซนทางด้านภาคใต้ทั้งหมดนะครับ ประจวบคีรีขันธ์ ทับสแกบางสะพานเมืองชุมพรหลังสวนท่าชนะ สุราษฎร์ธานีบ้านนาสารนะครับตะกั่วป่าคุระบุรี พังงาภูเก็ตนะครับ แล้วก็กระบี่ ทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็ ชะอวดตรังพัทลุงหาดใหญ่นะครับ ปัตตานียะลานราธิวาสจังหวัดตรัง ภูเก็ตนะครับโซนนี้ มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับ แล้วก็เป็นฝนที่ตกหนักและก็แช่นานนะครับโดยเฉพาะโซนทางด้านภาคใต้นะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้ ก็ขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ